คนผู้ประเสริฐแล้ว ถ้าจะชนะกัน ก็ต้องชนะกันด้วย ความถูกต้อง หรือความจริง ผู้ใดมีความจริงกว่า ก็ชนะตามสัจธรรม ซึ่งจะมีทั้งตุลาการภิวัตน์และประชาภิวัตน์เป็นผู้ตัดสิน พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม